32พ่อแม่เฮานอปั่นให้ใหญ่เป็นสาวบ่าวแล้ว อย่าลืมความ พ่อแม่สั่ง คำเอ่ยพ่อแม่มีความหวังอยากให้ลูกนั่นได้จึงจ๋าเบาว่าลำไหลอยากให้ลูกนั่นได้นี่มีมังสมบูรณ์อย่าได้ลืมบุญคุณพ่อแม่เฮาว่าเด้อท่านแม่นสิมีเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นทิมพ่อแม่บ่ได้สื่อพ่อแม่บ่ได้เงินล้านก็สั่งตาม เฮาเอิ้นกันตามบ้านแม่นพ่อแม่สมมุติเป็นพ่อเฮานับถือนี่ฮักแพงเอาไว้พ่อแม่เฮาในใส่ของเฮามันหายากควันสิอุปถากเจ้าคุณแก้วแม่นอยู่หัวคุณพ่อแม่ว่านี่นักจึงทอผู้ผาสิเอาหยังมาสร้าง สั่งตีงบ่มีใด ย้ำพ่อแม่บอกไปอย่าได้หาแต่ของอแงหาเรื่องอย่าได้หาแต่ขอลังลาว นั้นบ่ดี มีนิทานโบราณเฮาแต่กี้ข้างก่อนมีมา ลูกขามารดาตายบ่ห่วงใยพ่อก้อยนิทานกองเข่าน้อยได้นำมาเว้าสู่นิทานสองแม่นพญาอาสาศัตรูมีผู้มาเหาะเยาให้เป็นเจ้าว่านางเมืองอาสาดีใจล้นคันมีคน มาบอกเรา เดโน ขั้นพอหมดหมอดเมียนสิเป็นเจ้าว่านางแท่นขันสิแท่งข้อขาปืนผาหอกดาบกลัวแต่เป็นแลนตองสนองเจ้าผู้กระทำอาสาศัตรูจังได้บอกลูกน้องทำกุงไว้ขังพอเฮ็ดให้ดีตีให้แน่นสิขังพอละพอตนอาสาบอกลูกน้องจับพอไปขังเสื้อผูกโยงแขนขาใส่กุงแขนไว้บ่ให้บาท่าเท้า ถึงดิน พอยื้อแยง เขาและนา บ่มีอะไรว่าทรงกินหลายวันใดก็คงตายคิดว่าส่วนม่านดาอยู่บ้านคะนิ่งเขาละเผาผัวนั่งก็ขั้วเคี้ยใดนำไปเอาเขาทรงไปหอดกุงแล้วได้โยอไข่ยืนถวาย ลูกเสียผู้ประจับแม่ไปตีวันรุ่นหลังนี่ห่วงนำผัวเขาเลยเอาเขาเสียงใส่ในร่องเท่าน้ำเอาเขาไปทรงไป ออดกุงแล้วได้ย่อไข่ยืนถวายลูกเสียผู้ประจับแม่ไปตีวันรุ่นหลังนี่ห่วงนำผัวเขาเลยเอาเขาเสียงใส่ในพกพาน้ำมาเอาไปส่งแม่เอ๋ยไปหอดกุงแล้วได้ย่อไข่ยืนถวาย ลูกเสียผู้ปัจจับแม่ไปตีวันรุ่นหลังในห่วงนำผัวเขาเลยเอาเขาเสียงใส่ในปกผ่าน้ำมาเอาไปส่งไปหอดกุงแล้วได้ย่อให้ยืนถวายลูกเสียผู้ปัจจับแม่ไปตีมึงเป็นหยังจังเอามาส่งอาหารแรงเศร้าลูกตีแม่เท่าเท่าทั้งกะยาง จนโนมหนาว โอ้ยแม่จำเจ้าคะนิ่งพ่อพอบ่เศร้ามือรุ่นมายัดใส่มวยปิ่นเก่าเสียงลูกบุตรตาหวังสิเอาไปหานี่ทรงสามีเขาพ่อแต่ไปถึงเจ้าพิมพิสารเจ้าพ่อทหารย่ามตรวจพ่อเห็นเขายัดอยู่ผมยิบออกแล้วเขาพัดเฮียลงดินทหารยามก็เลยทูลพระราชา ว่ามารดาไทยว่าไม่ได้เอาเขานำไปทรงพอลูกจับข้อแม่ทืนดึงเล่าว่าแกผมตัดออกทิมบ่ให้เสียงที่หลังเมื่อความคิดนางสมงทรงบาน้ำตานาง ไหลโบง ขันลิ้นลง อยู่เยี่ น้ำตานางไหลหงลิ้นลงสมเพศเหตุอย่างน้อ จังมาขังพอว่าไอ บุตรตาไทย บ่หำหอน โอ้ย น้อง แม่เอ๋ยในมือนั้นบ่ได้ส่งอาหารแม่ก็กลับขึ้นมานั่งสมงทรงบาหาวิธีใดหน่อสินำเอาเข้าไปส่งลูกจังสิบ่หูคือเขาว่าเกาหลังนั่งเลยคิดใครใดต้มเขาเปียกเป็นอย่างเอามาท่าตามตูร่างกายให้มันกามหวังสินำเอาเขาติดตูไปส่งพ่อพ่อได้เรียกเขาน้ำพระองค์เจ้าสิบ่ตาย ในมือนั้นทหารย่ามตรวจบ่พอเพราะพอพบแนวใดเพราะเขาติดร่างกายบ่ซองหวนเห็นใดก็เลยไปถึงฐานพิมพิสารเจ้าพอเอาลิ้นเลียเข้าน้ำพระองค์เจ้าจังบ่ตาย บิดาไทยบอกเราพระมารดาให้บอกบุตรตาสาลูกแพงบุตรแก้วพอได้บอกมาแล้วแนวใดถูกส่วนพอสิยอยกวนในสมเทว่าแก้ใจว่าแต่ลูกนั่นได้ปล่อยพอหนีกงเสื้อผูกโยงแขนขาปินวิยุขัวสะไอพอ ก็ว่า วาย ห้องอยู่ในก งขั้นหลอลองแม่นั่นกลับตาห้องถึงบ้านทินสถานอ้าปากต้านต่อลูกบุตรตาให้พ่อยบิดาสาลูกแพงบุตรแก้วพอได้บอกมาแล้วแนวได้ถูกส่วนพอสิยอยกมวนในสมแทว่าแก่ใจลูกไส้ได้กิ้วโกดโกท่า ขอให้บิดาตายจังสิสมใจแท้แม่อย่ามาว่อนเบาวนเวียนหลายเราเดี๋ยวสิฝังแจมเจ้าสองเท่าให้พัมกันแม่ก็เลยว่าอาสาศัตรูเ เลี้ยงใหญ่แล้วคุณแก้วสั่งบ่มีบ่คิดเห็นแต่กี้พ่อแม่ถนอมหักคำเอ่ยอุ้มใส่ตักใส่เผาขี่เท่าบ่ท่านหลอนหลอนเป็นคนมาแล้วสร้างลืมความพ่อแม่สั่งไปปล่อยพอจากห้องสาเท้าให้ด่วนไป พอห้องหลายพอกะลาแห้งกะลาเบิดเสียงอยากเตยแล้วมันบ่บัดนี้พอห้องหลายพอกะลาแห้งกะลาเบิดเสียงพอเสบียงอาหารบ่ได้กินยั่งเขามีแต่ล่อค่อยเจ้าบุตรตาบ่เดินพายค่อยมือไหนแล้วกะจ้อยบุตรตาหน่อยบ่ผ่านมามีแต่ทหารย่ามนี่นั่งล่อค่อยมือในมือนั้นเมียพญาอาสาศัตรูมีลูกก็เลยออกเพราะแต่ตกจากท้องย่อให้ยืนถวายพ่ออาสาได้หูว่าเป็นลูกไส้ตูจังคิดเห็นคุณโนพอตูได้ขังไว้ก็เลยแต่งคนใส่ทหารย่ามไปปล่อยพอไปบ่ท่านพระบิดาเหล่ามอยโอ้ยตาย จอย ปล่อยบ่ทัน พอปะลั่นตายจ่อยไปบ่ทันในโออาวลูกนี่ละคุณเอ๋ยบัดย่ำตายโยมพระบาทจับจองเอาลุกบ่อละแผ่นแดงท่านผู้ใดว่านั่นข้าพ่อแม่ของตูบ่รู้จักคุณโนได้จุ่มจมลงบ่อเขาก็จับข้อถืนอเว